พร้อมอาวุธยุทธศาสตร์ประกาศศัพท์ พร้อมพิทักษ์ประชาไทยให้สุขสาร พร้อมสร้างสรรค์สังคมอุดมการณ์ พร้อมสร้างงานพัฒนาทั่วธานี พร้อมเคารพสิทธิเสรีมติชา
จังหวัดทหารบกเพชรบูรณ์จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ตามคำสั่งกองทัพบกรับเฉพาะที่ เก้าสิบแปดทับสองสาม ลงวันที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม โดยแยกกำลังบางส่วนจากจังหวัดทหารบกพิษณุโลกจัดตั้งเป็นจังหวัดทหารบกส่วนแยกบรรจุกำลังพลและยุทโธปกรณ์ตามอัตราเฉพาะกิจหมายเลข หกศูนย์หนึ่งศูนย์ เรียกนามหน่วยว่าจังหวัดทหารบกพิษณุโลกส่วนแยกที่สองเพชรบูรณ์เป็นหน่วยในอัตราของจังหวัดทหารบกพิษณุโลกเพื่อสนับสนุนทางการส่งกำลังบำรุงต่อหน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดพิจิตรตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นต้นมา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้แปรสภาพหน่วยเป็นจังหวัดทหารบกตามคำสั่งกองทัพบกลับเฉพาะที่ หนึ่งร้อยสิบหกทับสองเจ็ด ลงวันที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด บรรจุกำลังพลและยุทโธปกรณ์ตามอัตราเฉพาะกิจหมายเลข ห้าสี่สี่ศูนย์ เรียกนามหน่วยว่าจังหวัดทหารบกเพชรบูรณ์ใช้คำย่อจทบพช ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม กองทัพบกมีคำสั่งกองทัพบกลับเฉพาะที่ หนึ่งร้อยสามทับสามสาม ลงวันที่ สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ให้ปรับจากหน่วยใช้อัตราเฉพาะกิจเป็นอัตราการจัดและยุทโธปกรณ์บรรจุกำลังพลและยุทโธปกรณ์ตามอจยหมายเลข ห้าสิบเอ็ดสามศูนย์หนึ่ง ลงวันที่ ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นจังหวัดทหารบกชั้นหนึ่ง มีที่ตั้งหน่วยอยู่ในค่ายพ่อขุนผาเมือง ตำบลเสดียง อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ รับผิดชอบพื้นที่รวมสองจังหวัดคือ จังหวัดเพชรบูรณ์ และจังหวัดพิจิตร เป็นหน่วยขึ้นตรงต่อมณฑลทหารบกที่ สามสิบเอ็ด จังหวัดนครสวรรค์
ประชาชาติ เสริมบทบาททันสมัยไม่เสื่อมสูญ เสริมศิลปศาสตร์วัฒนธรรมสืบจำรู้
จังหวัดทหารบกเพชรบูรณ์มีภารกิจที่สำคัญคือ บังคับบัญชากำลังประจำถิ่นของกองทัพบกตามที่กระทรวงกลาโหมกำหนด รักษาความสงบเรียบร้อยในเขตพื้นที่ รวมทั้งการศาลทหาร การคดี และการเรือนจำ
สงวงจักรี
ดำเนินการระดมสรรพกำลังในเขตพื้นที่ สนับสนุนหน่วยทหารที่อยู่ในเขตพื้นที่ดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์การต่อสู้เบ็ดเสร็จเพื่อรักษาความสงบภายในและการป้องกันประเทศ มีขีดความสามารถในการรักษาระเบียบวินัยและแบบธรรมเนียมของทหารภายนอกที่ตั้งหน่วยทหารการรักษาความปลอดภัยให้กับบุคคลสำคัญสถานที่และอสังหาริมทรัพย์ของทหารในเขตพื้นที่รวมทั้งจัดการเฝ้าระวังสถานที่สำคัญอย่างต่อเนื่องการป้องกันและการปราบปรามการก่อความไม่สงบการพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังการรักษาสถานที่สำคัญดำเนินการเกี่ยวกับการศาลทหารการคดีและการเรือนจำ ดำเนินการระดมสรรพกำลังทั้งทางด้านกำลังพลการสัสดีการส่งกำลังบำรุงการจัดการฝึกนักศึกษาวิชาทหารดำเนินการเกี่ยวกับบำเหน็จบำนาญ สนับสนุนทหารในเขตพื้นที่บำรุงขวัญทหารในเขตพื้นที่ด้านสวัสดิการและการบำรุงขวัญอื่นๆสนับสนุนการฝึกในเรื่องเครื่องช่วยฝึกสนามฝึกและสนามยิงปืนรักษาและควบคุมอสังหาริมทรัพย์ในเขตพื้นที่ สนับสนุนการเคลื่อนย้ายและการขนส่งการดำเนินการเกี่ยวกับที่ดินการก่อสร้างการซ่อมแซมตกแต่งอาคารสถานที่สิ่งอำนวยความสะดวกการรักษาพยาบาลและการส่งกลับ ดำเนินการบริการเงินราชการ จัดการติดต่อสื่อสารระหว่างที่ตั้งหน่วยทหารในเขตพื้นที่จัดการประชาสัมพันธ์เรื่องประโยชน์ทางการทหารตลอดจนติดต่อกับหน่วยงานพลเรือนในพื้นที่ดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์การต่อสู้เบ็ดเสร็จในยามปกติเช่น ควบคุมกองกำลังต่อสู้เบ็ดเสร็จและการจัดตั้งมวลชนในหมู่บ้านยุทธศาสตร์พัฒนาดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์การต่อสู้เบ็ดเสร็จในยามสงครามเช่นควบคุมบังคับบัญชากำลังประจำถิ่นและกำลังกึ่งทหาร